ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายจตุพร กมลพันธ์ทิพย์ สส.ราชบุรีเขต 3 พรรคกล้าธรรม พร้อมด้วยนายวิเชียร ลิมมาเล่าเต่า นายกอบต.ด่านทับตะโก กำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์การบริหารส่วนตำบลด่านทับตะโก และหน่วยงานภาครัฐเอกชน ร่วมกันมอบถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านกว่า 50 ครัวเรือน และเข้าสำรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ดูแนวทางแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนและระยะยาว โดยเฉพาะจุดที่เป็นเส้นทางน้ำธรรมชาติที่ตื้นเขิน ทำให้การระบายน้ำไม่สะดวก เป็นเหตุให้น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน พร้อมประสานเจ้าของที่ดินในแนวทางน้ำเพื่อขออนุญาตดำเนินการขุดลอก และนำผักตบออกจากทางน้ำ พร้อมเสนอแผนแก้ไขระยะยาวให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณา รวมถึงจัดตั้งทีมเฝ้าระวังและหน่วยช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ หากฝนตกหนักอีกระลอก ขณะที่เจ้าหน้าที่จากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบกว่า 40 ครัวเรือน พร้อมสำรวจความเสียหายทางการเกษตร เพื่อดำเนินการช่วยเหลือในระยะต่อไปไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์